กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ สวัสดีกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ นอกจากการเรียนรู้ทางด้านวิชาการที่เหมาะสมกับช่วงวัยแล้ว เด็กๆ ยังได้เรียนรู้การเข้าสังคมที่โรงเรียนเช่นกันค่ะ นอกจากเด็กทั่วไปแล้ว ยังมีเด็กกลุ่มหนึ่งคือเด็กพิเศษ ที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังอยากให้ลูกได้เรียนเหมือนกับเด็กๆทั่วไป แต่โรงเรียนบางแห่งอาจมีข้อจำกัดในการรับเข้าเรียน วันนี้ทางกรุงเทพมหานคร ได้ขยายโอกาสทางการศึกษาให้น้องๆเหล่านี้แล้ว เราจะไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันค่ะ
กรุงเทพมหานครมีเด็กพิเศษที่ต้องการการศึกษามากกว่า 10,000 คน แต่มีเพียง 3,000 ถึง 4,000 คนเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงการศึกษาในระบบ ซึ่งจากผลการวิจัยพบว่าเด็กพิเศษเหล่านี้จะเกิดพัฒนาการและสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข กรุงเทพมหานครได้ขยายโอกาสทางการศึกษา สอดคล้องตามนโยบายแห่งการเรียนรู้ และนโยบายมหานครแห่งโอกาสของทุกคน โดยมุ่งหวังให้เด็กพิเศษได้มีโอกาสเรียนร่วมกับเด็กทั่วไป ซึ่งในปัจจุบันมีโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษ ในรูปแบบเรียนร่วมกับเด็กปกติ ทั้งหมด 112 แห่งค่ะ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้คัดเลือกโรงเรียนที่จัดการศึกษาแบบเรียนร่วม เป็นโรงเรียนต้นแบบจำนวน 6 โรงเรียนใน 6 กลุ่มเขต ได้แก่ โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ เขตห้วยขวาง โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม เขตพระโขนง โรงเรียนประชาอุทิศ เขตดอนเมือง โรงเรียนแสงหิรัญวิทยา เขตลาดกระบัง โรงเรียนวัดบางบอน เขตบางบอน และโรงเรียนวัดสุวรรณาราม เขตบางกอกน้อย
สวัสดีค่ะ อยากทราบว่าโครงการศึกษาพิเศษอะค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
โรงเรียนวัดสุวรรณรามเนี่ยนะคะเข้าโครงการจัดการเรียนร่วมของสำนักการศึกษามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 นะคะโดยเราจะแยกชั้นเรียนพิเศษโดยเฉพาะ1ห้องเรียนรับเด็กที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญาปัญหาทางด้านร่างกายแล้วก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆมาจนถึงปี 2554
โรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งใน6โรงเรียนต้นแบบมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
คุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะเข้ามาดูแลโรงเรียนเราก็จะจัดนักจิตวิทยามาประจำโรงเรียน1ท่านแล้วก็จะอยู่ประจำห้องที่เราจัดไว้ให้
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเรียนการสอนของที่นี่กันนะคะ โรงเรียนต้นแบบจัดการศึกษาแบบเรียนทั้ง 6 แห่ง จะเป็นศูนย์สร้างเสริมศักยภาพเด็กพิเศษ จัดทำระบบต้นแบบการช่วยเหลือดูแลเด็กที่มีมาตรฐาน พัฒนาครูผู้สอนให้มีความสามารถในการดูแลเด็ก ตลอดจนคัดกรองและช่วยเหลือนักเรียน ให้พัฒนาได้เต็มตามศักยภาพ เป็นต้นแบบและให้คำปรึกษากับโรงเรียนอื่น ๆ ในการพัฒนาการการศึกษาแบบเรียนร่วมต่อไปอีกค่ะ
ดอ เก่งมาก ห้องเสริมวิชาการที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้มีความพิเศษต่างจากที่ห้องเรียนร่วมปกติยังไงบ้างคะ
ห้องเสริมวิชาการนะคะจะจัดเฉพาะเด็กที่มีความต้องการพิเศษเท่านั้น แต่สำหรับห้องนี้ถือเป็นการเรียนปกติ เรียนร่วมกับนักเรียนปกติทุกๆคน
ผลสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะ
เด็กที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยสามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติได้อย่างมีความสุข
ดีค่ะ คุณครูทุกคนตามนักเรียนหมด เด็กแต่ละคนจะอยู่ในห้องที่มีครูพิเศษเป็นผู้สอนประจำให้
เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีค่ะ มีการเข้าสังคมกับเพื่อนฝูงหรือทั่วไปเด็กพวกนี้เขาจะมีโลกของเขาเล็กๆอยู่โลกหนึ่งแต่นี่คือโลกเขาจะกว้างขึ้นเยอะหลังจากมาเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ
การขยายโอกาสทางการศึกษาให้เด็กได้เรียนร่วม มุ่งเน้นบริการมาตรฐานสากล ให้เด็กได้รู้จักตน และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่ต้องการส่งบุตรหลานที่เป็นเด็กพิเศษเหล่านี้ ให้ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนตามระบบ ทางกรุงเทพมหานครได้หยิบยื่นโอกาสดีๆนี้แล้ว พบกับรายการสวัสดีกรุงเทพได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร